คั่วเห็ดฟาง ป่นนะพี่น้อง คั่วเห็ดฟางป่น คั่วเห็ดฟางป่นครับพี่น้อง บ่ต้องย่างครับผมคั่วเอา โอเคครับผม นี่ครับพริกคัดดอกพริกออกมาก่อนครับผม คัดพริกออกมาแล้วตำก่อน ตำพริกก่อน เดี๋ยวตำเห็ดทีหลัง เห็ดฟางใส่ลงไป เห็ดฟางใส่ลงไปครับผม ยั่วยั่ว อู้หอมครับพี่น้องเอ้ย ตำแหลกแล้วปรุงเครื่อง ใส่ผงนัวลงไป น้ำปลานิดนึง น้ำปลาร้าพี่น้องอย่าใส่หลายเด้อพี่น้องให้เข้มเนี่ย ใส่หน่อยเดียวพอ หอมลงไป อืม เรียบร้อยครับพี่น้อง ไปขึ้นโต๊ะกินข้าวครับผม เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวแลงกันครับผมมามาครับผม ป่นเห็ดฟางนะครับผม บ่ได้กินโดนเลยเมนูนี้ มาพี่น้องมา หลังจากเบิ่งบอล แล้ว เบิ่งบอลในเมืองทอง อืม อืม แซ่บ อืม แล้วก็โดน ข้างๆหอ บ้านลุง เขาเจ้าบ่เก็บกินเนาะพี่น้อง อืม เบ็ดกับบ่มีหม่องใส่พี่น้องเอ้ย หม่องเก่ากับบ่มีปลาแล้ว อืม ไปหลายๆเด้อครับผม พอดีแบตไอ้ไม้เบิดครับผมพี่น้อง ก็เสียบๆเหมือนกันครับพี่น้อง เสียบนัวขนาดเลย ป่นเห็ดฟางเด้อพี่น้องป่นเห็ดฟางมากินน้ำบาปูน้ำกันเด้อพี่น้องขอไปหลายเสียง หายครับพี่น้อง เสียงแบต ไอ้ไม้หาย แบตอาจสิเสื่อมเลยพี่น้องหลายปีแล้วประมาณสองปีสามปีแล้วไอ้ไม้ตัวนี้ ก็ ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ที่บ่ได้ยินเสียงนะครับผม ครับป่นเห็ดฟางสูตรนี้ก็แซ่บคือกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บครับผม ก็ลองเอาไปนำ ไปไอ้ อันนี้ เฮ็ดทานเบิ่งเฮ็ดกินเบิ่งครับพี่น้องแซ่บเอามาขัวใส่บักพริกก่อน เอามาขัวใส่บักพริกเด้อพี่น้องเด้อ ขัวใส่บักพริกขัวใส่หอมกระเทียม แล้วก็ตำยั่วใส่กันเลยบัดนี้ ตำบักพริกพอแหลกพอสำนึงแล้วก็ยั่วยั่วยั่วใส่กันเลยพี่น้อง แซ่บคักถือใจบ่าวปูขนาดเลยพูนกินข้าวยิ้มเปื่อยๆพูนแล้ว กินข้าวเกือบเบิดสามห่อพี่น้องกินข้าวแซ่บช่วงนี้ <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ยป่นเห็ดฟางเอ้ยลองมาสั่นแล้วว่าซั่นเนาะอืม พูดพี่น้องบักเขือก็กรอบๆใช่ไหมบัดนี้ยำกรอบๆเขือกรอบๆเนี่ยผักก็บ่มีหยังมากมายดอกผักกับบักเขือนี่แหละ ครับไอ้ ผักกระโดดน้ำเก็บมาวังไปตกปลาพี่น้อง อีหยังพอเก็บกินได้เท่าเก็บมาครับพี่น้องบ่ต้องไปซื้อเขาเจ้านะครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่เข้ามารับชมครับก็ได้ก็ฝาก กดติดตามบ่าวปูสอนอีสานนำแน่ครับผม ถือว่าเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนเด้อพี่น้องเด้อช่องน้อยๆนะครับผม แซ่บคักขนาดแล้วพูนบ่าวปูเบิ่งที่ละเพิ่นยำโอ้ยกรอบกรอบดีครับ เสียดายเด้เสียงหายพี่น้อง <laughs> บ่ได้ยินเสียงมะเขือ โอ้แซ่บครับพี่น้อง โดนๆบ่ได้กินโดนๆกินเทื่อนึงครับผมไอ้ได้มีเวลาได้ป่นเห็ดฟางกินนะครับผม มีเวลาได้ป่นเห็ดฟางกินโอ้แซ่บเติบอยู่ได้พี่น้องแซ่บเติบอยู่ อ่า ใส่ซ้อนเลยว่าซั่นเถาะเออใส่มือมันหยิบยากบ่าวปูว่า ใส่ซ้อนจวดเลย โอ้แซ่บเป็นตาหน่ายอืม ผักกับนี่ละส่ำนี้กำลังพอกินพี่น้องเอามาหลายก็เหี่ยวถิ่มไปซื้อแช่ตู้เย็นไว้ก็เปื่อยได้พี่น้องผักซุมื้อเขาเลี้ยงยา อ่า โอ้แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้อง บูดเข้าห่อที่สามเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ จะได้ก็แล้วแต่พี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับผมคลิปนี้บ่มีเสียงบ่าวปูเลยสิขอลงก่อน สิขอตัดคลิปขอจบเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับคลิปนี้บ่มีเสียงขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้าคลิปในครับผมสวัสดีครับ